ในส่วนนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเรื่องปกติมากที่ดินจะสไลด์ไปในใต้ตัวบ้านหรือจะทรุดลงไปนะครับวิธีการแก้ไขมีอยู่2วิธีวิธีที่1ลงเสาเข็มไมโครไพล์ลงไมโครไพล์เพื่ออะไรให้เสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านเวลาคุณลงเสาเข็มเสร็จคุณเทพื้นพอตัวบ้านเนี่ยเสาเข็มเนี่ยเขาลึกประมาณ 18-21 เมตรไมโครไพล์เราตอก 18-21 เมตรเหมือนกันดังนั้นเวลาทรุดมันจะทรุดพร้อมกันมันจะไม่เกิดโพรงดินจะไม่สไลด์อันนี้คือวิธีหนึ่งวิธีหนึ่งคือเป็นวิธีที่เปลืองตังค์ที่สุด สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านชลลดาซอยวัดลาดปลาดุกหลังนี้อีกแล้ว เคยมาถ่ายแล้วนะครับครั้งหนึ่งเนาะตอนนั้นลงเสาเข็มไมโครไพล์แล้วก็อธิบายว่าทำไมดินรอบบ้านถึงทรุดเกิดจากอะไรตอนนั้นเนี่ยอธิบายคร่าวๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวบ้านเนี่ยไม่ได้ทรุดแต่ดินรอบๆเนี่ยไม่มีเข็มมันเลยทรุดดินสไลด์เข้าไปในตัวบ้านบ้างดินทรุดลงเป็นแนวดิ่งบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติของบ้านเดี่ยวเลยนะครับวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการแก้ไขแล้วก็ทำแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ต้นทุนนี่ก็คือไม่แพงมากแล้วก็จะอยู่นานแข็งแรงติดกับตัวบ้านคุณไปนานเลยเอาว่าเป็นยังไงเรามาดูกันตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ในตัวบ้านนะครับเมื่อครั้งที่แล้วจำได้ไหมเรากำลังตอกเสาเข็มไมโครไพล์กลุ่มนี้อยู่เลย ตอนนั้นที่บอกว่านับโบเขายังไงตอกยังไงโอ้โหรอกันแบบเป็นวันเลยว่ากว่าจะตอกลงไปได้11ท่อนหลังนี้11ท่อนด้วยความลึกที่มันตอกลงไปไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเสาเข็มเนี่ยจึงโผล่ออกมาเยอะมากแต่จริงๆเสาเข็มไม่ได้โผล่เยอะขนาดนี้นะเนื่องจากเราขุดดินลงไปคุณผู้ชมนี่เราขุดดินลงไปเสาเข็มนี่สูงเท่าตัวผมเลยดู ตรงนี้คือตัดทิ้งหมดนะเสียดายมากๆแต่เราจะเป็นจะต้องตัดนะครับเพื่อที่จะตอกให้มันได้โบของเราอยู่ที่ 0.5 นะครับ last 10 โบที่ 10 ครั้งเราตอกลงไปได้มาตรฐานทุกต้นเรานับโบทุกต้นเสาเข็มที่เหลือพวกนี้โดดๆสูงๆเนี่ยโหต้นนั้นสูงมากเลยแต่เราก็ต้องจำใจนะครับที่จะทิ้งนะครับเนื่องจากเราจะต้องตอกให้ได้โบแต่ถ้าช่างบางคนนะเขาตอกเสมอหน้าดินให้คุณผู้ชมอะตอกเสมอหน้าดินตอกเสมอหน้าดินผมบอกให้เลยนะมีโอกาสไม่ได้โบสูงมากเขาตอกแค่สุดหน้าดินแล้วเขาก็จบช่างพวกนี้เขารู้ว่าเจ้าของบ้านไม่มีความรู้เขาตอกแค่เสมอหน้าดินแล้วเขาก็กลับแบบนี้มีโอกาสไม่ได้โบสูงมากถ้าอยากรู้ว่าได้โบไม่ได้โบจะต้องเช็คยังไงคลิปที่แล้วมีคำตอบย้อนไปดูได้เลยวิธีการเช็คโบเขาส่วนวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพาไปดูดีกว่ารอบบ้านว่าเราแก้ปัญหาดินทรุดรอบบ้านยังไงนะครับตามมาครับ เริ่มตั้งแต่บริเวณหน้าบ้านคุณผู้ชมอย่างที่ผมอธิบายไปคลิปที่แล้วนะดินเดิมอยู่ประมาณนี้ นี่คือพื้นของบ้านนะคุณผู้ชมนี่คือพื้นของบ้าน นี่เท่าเอวผมเลยดินเดิมจากพื้นดินเดิมถึงบ้านเนี่ยดูซิว่าเขาทรุดไปเท่าไหร่ทรุดไป80เซนติเมตรโอ้โห ในส่วนนี้คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเรื่องปกติมากที่ดินจะสไลด์ไปในใต้ตัวบ้านหรือจะทรุดลงไปนะครับวิธีการแก้ไขมีอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 ลงเสาเข็มไมโครไพล์ลงไมโครไพล์เพื่ออะไรให้เสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านเวลาคุณลงเสาเข็มเสร็จคุณเทพื้นพอตัวบ้านเนี่ยเสาเข็มเนี่ยเขาลึกประมาณ 18-21 เมตรไมโครไพล์เราตอก 18-21 เมตรเหมือนกันดังนั้นเวลาทรุดมันจะทรุดพร้อมกันมันจะไม่เกิดโพรงดินจะไม่สไลด์อันนี้คือวิธีหนึ่งวิธีหนึ่งคือเป็นวิธีที่เปลืองตังค์ที่สุดลงเสาเข็มเท่าตัวบ้านไปเลยเทพื้นไปเลยจบไม่มีทรุดอีกต่อไปแต่วิธีที่ 2 เป็นวิธีที่ประหยัดตังค์มากๆนะครับโดยการทำการขุดดินลงไปขุดดินลงไปให้ลึกกว่าคานของตัวบ้านคุณจะลึก 10 เซน 20 เซนอันนี้เรื่องของคุณคุณขุดลงไปจากนั้นนะครับคุณทำเขื่อนกั้นดินสไลด์รอบบ้านนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยมันคือแบบอันนี้คือแบบแล้วนะเราก็เทปูนลงไปในแบบก่อนที่จะเป็นแบบแบบนี้นะครับจะต้องขุดดินขึ้นมาก่อนพอขุดดินเสร็จจากนั้นนะครับเราก็เอาอิฐจะเป็นอิฐมวลเบาอิฐบล็อกก็ได้ถ้าประหยัดหน่อยก็อิฐบล็อกเอาอิฐบล็อกเรียงกั้นเพื่อที่จะให้เราเทปูนและไม่ให้ปูนมันสไลด์ไปใต้ตัวบ้านจากนั้นเราทำการเอาเหล็ก RB9 วางไว้ตรงอิฐเป็นคล้ายๆโครงสร้างเหล็กจากนั้นเราเอาแบบอันนี้คือแบบแม่แบบเอามาวางไว้ให้มีความห่างระหว่างอิฐกับแบบประมาณ10 เซนคุณผู้ชมมาดูนี่ประมาณ10 เซน10 เซน นี่เห็นไหม โดยช่องตรงนี้คุณผู้ชมช่องตรงนี้เนี่ยเราทำการเทปูนคอนกรีตลงไปลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกับการทำบ่อปลาคาร์ฟบ่อปลาคาร์ฟก็ทำแบบนี้สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำเขาจะทำเป็นเหล็ก2ชั้นเลยมีการกั้นอิฐบล็อกหน้าหลังแล้วก็สานเหล็กตรงกลางนะครับแล้วก็เทคอนกรีตลงไปอันนี้ขอพูดศัพท์แบบบ้านๆแล้วกันแบบให้ประชาชนทุกคนเข้าใจนะครับลักษณะตรงนี้คล้ายๆกับเขื่อนผนังคอนกรีตผนังคอนกรีตคสลตรงนี้ทำแบบเดียวกันซึ่งขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณละกันแต่ถ้าแบบว่าถูกที่สุดเลยก็คือเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดเสียบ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 ยิงน็อตยิงตะปูติดไปก็ได้แต่แบบนั้นเนี่ยอนาคตมันอาจจะเกิดการหักของแผ่นสมาร์ทบอร์ดได้แต่ถ้าแบบนี้จะคงทนถาวรเลยก็คือเป็นผนังคอนกรีตนะครับเทในที่หน้างานเลยนะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูมุมอื่นบ้างว่าเป็นยังไงตามมาครับ จากมุมนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมมุมนี้เนี่ยอย่างคลิปที่แล้วที่ผมมาถ่ายนะมุมนี้นี่คือเป็นโพรงใหญ่มากผมสามารถเอาตัวผมมุดเข้าไปได้เลยนะแต่วันนี้เสร็จแล้วทำเขื่อนเรียบร้อยนะครับ ด้วยการทำเขื่อนแบบเดียวกับข้างต้นเลยเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าความสูงของเขื่อนนี่สูงเท่าไหร่มาดูกันครับ ความสูงของเขื่อนอยู่ที่โอ้โห63 เซน สูงมากคุณผู้ชมสูงมากและตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นบัวรอบบ้านก็คือจะมีคอนกรีตเนี่ยเป็น curve ยื่นออกมาเรียกว่าบัวดีกว่าเป็นบัวเป็นบัวยังไงมาดูใกล้คอนกรีตตรงนี้นะครับจะยื่นออกจากตัวบ้านมานะครับประมาณ9 ถึง 10 เซนน่าจะ10 เซนเป็นบัวรอบบ้านเดี๋ยวเราก็จะแต่งบัวให้สวยงามจะเป็นการเบิ้ลออกมาซึ่งคอนกรีตตรงนี้ผมขออนุญาตใช้เท้านะคุณสามารถเหยียบได้เลยแล้วก็เดินรอบได้เลยแล้วก็จะทำให้ตัวบ้านของคุณเนี่ยมีผนังที่ลึกลงไปแล้วเวลาถ้าคุณอยากให้จบนะคุณแค่ถมดินเนี่ยเสมอคอนกรีตอันเนี้ยดินก็จะไม่สไลด์ไปไหนแล้วจบแล้วตรงนี้คือการทำแบบ ก็คือกึ่งประหยัดนั่นแหละแต่ยังไม่ประหยัดมากถ้าประหยัดมากๆคือเอาสมาร์ทบอร์ดเสียบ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  แต่มันไม่ถาวรไงแต่อันนี้มันคือถาวร เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังบ้านว่าตอนนี้งานถึงไหนแล้ว แล้วหลังบ้านเนี่ยจะเป็นงานที่ค่อนข้างใช้มูลค่าของเงินเนี่ยใช้ราคาเนี่ยสูง เนื่องจากเราต่อเติมเป็นห้องครัว แต่การต่อเติมของเราก็ป้องกันดินสไลด์ 100% เหมือนกันนะครับก็คือได้ประโยชน์2ต่อเลยได้ทั้งห้องครัวได้ทั้งไม่ทรุดด้วยเป็นยังไงตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่บน footing นะคุณผู้ชมเป็น footing ที่ใหญ่มากเลยนะ footing อันนี้ผมบอกให้เลยนะครับอาคารพาณิชย์เรียกพี่อะครับอาคารพาณิชย์ยังไม่ทำใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ footing อันนี้เราทำเพื่อรับแท้งน้ำนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่ามันอลังการงานสร้างจริงนะครับแล้วก็เปลืองเหล็กมากๆคุณผู้ชมตอนนี้ผมยืนอยู่บน footing ที่เป็นหลุมใหญ่เนื่องจากเราใช้ลักษณะของ footing เนี่ยก็คือจบเลยแถมให้ลูกค้าเลยไม่จำเป็นต้องมีคานรอบไม่ต้องอะไรเลย footing เนี่ยแข็งแรงกว่าคานอีกคุณผู้ชม footing ผมใช้ DB12 นะครับเหล็กใหญ่ใหญ่กว่านิ้วก้อยผมอีกคุณผู้ชมดูได้เลยแล้วก็แอดนี่คุณผู้ชมแอดที่เท่าไหร่15 เซนคุณผู้ชมนี่15 เซนแอดที่14 เซนด้วยโอ้โหแอดน้อยมากต้องบอกว่าช่างชุดนี้นี่สเปคนี่สุดๆจริงๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ออกค่าของนะครับบริษัทซื้อของครับเขาทำค่าแรงดังนั้นเขาทำดีจริงๆบริษัทก็ไม่ได้ว่าเลยหรอกทำดีอย่างนี้เราก็ชื่นใจลูกค้าเห็นลูกค้าก็ชื่นใจนะครับตรงนี้ footing หลุมใหญ่คุณผู้ชมส่วนตรงนี้เป็น footing แบบมาตรฐานของบริษัทขนาด footing นะครับคุณผู้ชมมาดูขนาด60คูณ60 เซนนี่โอ้โหใหญ่กว่า60ไปอีกเนี่ย65ไปแล้วนี่คุณผู้ชม ฝั่งนี้ด้วยนี่คุณผู้ชมดู65เลยคุณผู้ชม footing อันนี้นะครับเราทำครอบหัวเสาเข็มนี่คือหัวเสาเข็มตัดหัวเสาเข็มเนียนกิฟนะครับแล้วก็มีตีนเป็ดนะครับแล้วก็หล่อเพื่อหล่อเสาขึ้นมาอันนี้สามารถสร้างเป็นแบบเป็นบ้านเป็นหลังได้เลยหล่อเสาคอนกรีตขึ้นมาได้เลยเพราะว่าเราทำแบบลักษณะของเสาหล่อขึ้นมามาตรฐานฝุดๆยกไหวไหมเนี่ย ยกก่อนอายโอ้มาจุดหนักหนักมากหนักมาก สุดๆคุณผู้ชมหนักมากอันนี้คือความหนักของเหล็กนะที่เราใช้นะต้องบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าเหล็กเต็มไม่เต็มต้องเอาไปชั่งต่อมานะครับต้องบอกว่านะครับว่า footing ทุกหลุมเนี่ยเราทำแบบเป็นมาตรฐานเหมือนกันทุกหลุมเลยคุณผู้ชมนะครับและในแต่ละหลุมเนี่ยเราพยายามนะครับไม่ให้มันเกิดการสไลด์ของดินลงไปในหลุม footing นะครับในส่วนนี้คุณจะกั้นเป็นอิฐบล็อกก็ได้หรือคุณจะใช้ smart board ก็ได้ใช้อะไรก็ได้แต่ประเด็นหลักก็คือปูนจะต้องอมเหล็กและดินจะไม่ลงไปในหลุม footing อันนี้ไม่ว่าคุณจะจ้างเราทำหรือจ้างใครทำก็แล้วแต่ตรงนี้สำคัญมากๆคุณดูดีๆปูนอมเหล็กดินไม่สไลด์ลงไปจบจะใช้เป็นอิฐบล็อกก็ได้ในกรณีใช้เป็นอิฐบล็อกดินพวกนี้มันจะเป็นดินที่มันสไลด์ดินมันนิ่มใช้เป็นอิฐบล็อกมันจะจบกว่าแต่ถ้าดินแข็งคุณใช้ smart board ก็ได้หรือไม่ต้องใช้อะไรเลยก็ได้ถ้าดินมันแข็งนะดินจับตัวเป็นก้อนเซตเป็นทรงเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรเลยก็ได้ความมาตรฐานของงานมันมีอยู่ในตัวของมันเองนะครับตอนนี้ช่างเขาก็ยังยิงเลเซอร์อยู่นู่น เห็นเขียวๆไหมช่างชี้ดูหน่อยครับเลเซอร์ตัวเลเซอร์นี่ชี้ใกล้ๆเลย เลเซอร์นะครับตอนนี้ช่างเขากำลังหาระดับอยู่คุณผู้ชมนี่ ผูกเขียวเลยนะครับมีดึงเอ็นขึงเอ็นขึงเหล็กหมดเลยนะครับผมจะพูดต่อว่าแล้วอะไรล่ะที่ทำให้ดินไม่สไลด์ลงไปนี่ตรงนี้คุณผู้ชมมาดู นี่เลยนี่เราก่ออิฐบล็อกถามว่าทำไมเราต้องก่อเราเอาแผ่นสมาร์ทบอร์ดเสียบได้ไหมได้แต่เราก่อเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มันมีความเป็นมาตรฐานตรงนี้ไม่ได้เทแบบเหมือนด้านหน้านะคนละแบบกันคนละเรื่องนะแต่ตรงนี้เราทำการเทคานแล้วก็ทำการเทพื้นพอเทคานเทพื้นเสร็จพื้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะยืนอยู่บนหัวเสาเข็มดังนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เลยเนี่ยมันจะไม่ทรุดพอไม่ทรุดแล้วเป็นไงคุณผู้ชมพอไม่ทรุดแล้วดินมันก็จะไม่สไลด์มันก็จะไม่เป็นโพรงตรงนี้เรากั้นไว้เฉยตรงนี้ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรคุณจะใช้แผ่นโฟมกั้นใช้สมาร์ทบอร์ดกั้นก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วเราจะทำคานทำพื้นเทพื้นมันก็จะอยู่บนพื้นตรงนี้ทั้งหมดนะครับดังนั้นมันจะไม่เป็นโพรงอีกต่อไปแต่วิธีนี้คือวิธีที่แพงที่สุดแต่จบที่สุดเลยคุณผู้ชมจบแน่นอนเพราะอะไรคุณจะได้ทั้งพื้นที่ไม่ทรุดและคุณจะได้ห้องครัวด้วยเรามาดูกันว่าเราจะเทพื้นขึ้นมาสูงเท่าไหร่นี่คุณดูตรงนี้เราดีดเตาไว้แล้วดีดเตาคือเส้นแดงๆเขาเรียกว่าเตาให้เป็นความรู้เจ้าของบ้านบางท่านบอกคุยกับช่างเลยช่างดีดเตาหรือยังหาระดับหรือยังช่างก็จะแบบเฮ้ยเจ้าของบ้านคนนี้เป็นงานอ่ะ เอ้ยกลัวเลยระแวงเลยช่างจะระแวงเลยนะพอเจ้าของเป็นงานเสร็จช่างก็จะทำดีกว่าเดิมดังนั้นคุณดูคลิปของผมเอาเป็นความรู้เอาศัพท์ช่างเนี่ยไปพูดกับช่างบ้างดีดเตา นี่คุณดูนะเราดีดเตาไว้เส้นสีแดงคุณผู้ชมเราเทนะครับจากด้านล่างเลยคุณผู้ชมขึ้นมาเนี่ย80 เซนโอ้ขอโทษ78 เซนเกือบ80เนี่ย78 เซนคุณผู้ชมอันนี้คือจากระดับหัว footing นะแล้วความลึกของ footing คุณผู้ชมบวกไปอีกสินี่ความลึกของ footing คุณผู้ชมดูนี่ตรงนี้ยังไม่สุดนะ60 เซนเราจะจบที่ตรงนี้60 เซนคุณบวกไปเลยเมื่อกี้80บวก60 140 เซนโอ้โหเรายกระดับขึ้นมาสูงมากๆเลยคุณผู้ชมดังนั้นในส่วนนี้งานทั้งหมดเลยนะครับเป็นงานที่เราจะต้องใช้ระดับเป็นตัวจับนะครับแล้วก็ต้องบอกว่างบประมาณในการทำเนี่ย ผมพูดจริงนะถ้าได้มาดูงานจริงๆนะราคาที่เราเสนอลูกค้าไปไม่ได้แพงเลยถ้าเราให้งานคุณภาพถึงขนาดนี้นะครับ สุดท้ายนะครับผมมายืนอีกด้านหนึ่งของตัวบ้านคุณผู้ชมด้านนี้เป็นด้านของบ่อพักบ่อสำเร็จบ้านอายุ20 ปีแล้วท่อเนี่ยเขากรอบหมดแล้วกรอบจนแตกหมดแล้วตรงนี้เราเดินท่อใหม่ให้เป็นท่อใหญ่มากคุณผู้ชมเป็นท่ออุจจาระนะครับซึ่งท่ออุจจาระเนี่ยขนาดนะครับใหญ่มากคุณดูง่ายๆนี่เห็นหน้าผมไหม อันนี้คือตัว Y คล้ายๆ3ทางแต่เป็น3ทางแบบ Y ในส่วนนี้เราเอามาต่อจากอุจจาระเนี่ยเข้าถังบำบัดในส่วนนี้จะต้องเป็นการ service อันนี้ต้องดูเป็นจุดๆไปถ้ามีการแตกมีการชำรุดเนี่ยเราจะดูแลให้หมดเลยนะครับซึ่งระบบน้ำใต้พื้นเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับฝากเอาไว้นะครับบ้านทรุดรอบบ้าน renovate รอบบ้านติดต่อมาได้เลยใครอยากต่อเติมโทรมาที่เบอร์ 0881044888 หรือ add ไลน์ ID ไลน์จะอยู่ด้านล่างนี้สุดท้ายแล้วฝากเอาไว้นะครับคลิปนี้เป็นตัวอย่างใครมีเพื่อนที่มีบ้านเก่าบ้านทรุดอยาก renovate ส่งคลิปนี้ให้เพื่อนของคุณได้ดูนะครับไปกันก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ